สวัสดีครับ วันนี้บ่าวสน มามาชมงานฉลากย้อมหนึ่งเดียวในโลกของจังหวัดลำพูน อันนี้ถ้าเป็น งานบุญทางบ้านบ่าวสนก็น่าจะเป็นงานบุญเข้า สากนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับผม ตอนนี้บ่าวสนก็อยู่ในบริเวณวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ งานฉลากย้อม หนึ่งเดียวของจังหวัดลำพูน ตอนนี้จะเดินเข้าใน โบสถ์ด้านในนะครับ
พี่น้องนะเจ้านักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณหน้าวัดเมืองบ้านช้างนะเจ้าถ้าว่าได้สัมภาระได้
ตัวเดียวห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยนะเจ้าก็สามารถที่จะ
อันนี้ก็อยู่ในบริเวณวัดนะ
มาชมกัน
เชิญเลยนะ
ครับผม
ได้นะเจ้าที่บริเวณ
คะตัวเดียวห้าสิบทำบุญร่วมกันนะคะ
หน้าลานองค์พระธาตุ
ห้าตัวสองร้อยบาทตกตัวละสี่สิบบาทเอง
หริภุญชัยนะเจ้า ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีเก้าอี้นะเจ้าที่
เชิญเลยนะคะทำบุญร่วมกันนะคะ
ไว้ให้ได้นั่งพักกันนะเจ้า
อนุโมทนาบุญเฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงด้วย ทำบุญแล้วยังได้เสื้อไปใส่นะคะ
เจ้าถ้าเกิดว่ามาแล้วนะเจ้าเก้าอี้ก็รออยู่ใน
ต้น ต้นฉลากย้อมนะครับ
นะคะ
บริเวณทางด้านหลังศาลานะเจ้าสามารถที่จะไป นะเจ้ายกนะเจ้ายกมานั่งได้นะเจ้า สำหรับค่ำคืนวันที่สิบหกกันยายนนะเจ้าจะเป็นวันแห่ต้นศาลาเจ้าขบวนแห่ต้นศาลานะเจ้าจะมีสูงอยู่ที่แปดเมตรห้าเมตรและก็สามเมตรจำนวนห้าต้นด้วยกันเจ้าพร้อมขบวนแห่นะเจ้าก็จะมี ทางด้านของ ตั้งแต่หน้าศาลากลางนะเจ้าตั้งแต่หน้าศาลากลางเก่าแล้วก็ จะเตียวกันมาเนาะมาถึงบริเวณ หน้าวัดพระธาตุนะเจ้า เจ้า สำหรับตอนนี้นะเจ้า
อันนี้ก็อยู่ใน
ยังยังตะวันเนาะก็จะมีการฟ้อนนะเจ้าการแสดงทางวัฒนธรรมของน้องๆจิตอาสากันก่อนนะเจ้าแต่ว่าวันนี้เจ้ากำเดียว
บริเวณงานนะครับ
การแสดง สีสลากย้อมขึ้นก่อนรอบที่หนึ่งนะเจ้าแล้วหลังจากนั้นเจ้าก็ขอเชิญชมเจ้าการแสดงฟ้อนนะเจ้าของจิตอาสาจังหวัดละปูนเฮานะเจ้า ขอเชิญเลยนะเจ้าบริเวณตรงลานหน้าองค์พระธาตุหริภุญชัยนะเจ้าตอนนี้เดี๋ยวสักกำหนึ่งเจ้าการแสดงก็จะเริ่มแล้วนะเจ้าเขามีเก้าอี้ให้นั่งนะเจ้ามีเก้าอี้ให้นั่ง
นี่คือต้นสลากย้อม
เจ้าสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะเจ้า เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะเจ้าก็จะมีการแสดงนะเจ้า
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมด้วยกัน
แสงเสียงสลากย้อมซึ่งบริเวณอัน
งานจะมีถึงวันที่สิบเจ็ด
หน้า องค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยนะเจ้าบัดเดียวที่เราอยู่ในบริเวณงานเขาก็จะเห็นสลากย้อมที่มีขนาดสูงสิบสองเมตรนะเจ้าซึ่งจะคว้าอยู่ตี้เดียวเลยเปิ้นบอกเลยหนึ่งเดียวในโลกอยู่ตี้ละปูนบ้านเฮานะเจ้า คือซึ่งปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งถ้าเกิดว่าใครได้มาเยี่ยมชมในงานสลากย้อมวัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนบ้านเฮาจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทุกๆปีเลยซึ่งปีแรกๆนะเจ้ามันจะมีความงดงามอยู่แล้ว จนมาถึงปีนี้
อันนี้คือพระธาตุ
รายละเอียดนะเจ้าสังเกตดูได้เลยสลากย้อมแต่ละต้นบ่ใช่แค่อันต้นสลากที่มีความงดงามอย่างเดียวนะเจ้าเปิ้นจะมีการประดิษฐ์ประดอยตกแต่งนะเจ้าไปสังเกตพอแม้กระทั่งอันขาไม้ต่างๆต่างลูกมันนะลวดลายบางบางต้นนะเจ้ามันแกะมือนะมันตอกลายมือซึ่งบอกเลยว่าโอ้สวยสดงดงามแต่แต่จะไปพอที่ไหนก็บางงามเต้าสลากย้อมเมืองละปูนบ้านเฮาแน่นอนเจ้า และสำหรับแขกผู้มีเกียรติและก็นักท่องเที่ยวท่านใดนะเจ้าที่ยังอยู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุนะเจ้าหากจะมาเยี่ยมชมการแสดงแสงเสียงสลากย้อมในรอบที่หนึ่งที่จะดำเนินขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือหนึ่งทุ่มตรงนี้นะเจ้าก็สามารถเจิญได้เลยนะเจ้าเข้ามาในบริเวณงานจะมีเก้าอี้ฮือนะเจ้าแต่ถ้าเกิดเก้าอี้บปอสามารถไปยกเอานะเจ้าอยู่ตรงหลังบริเวณศาลาบาทได้นะเจ้าเก้าอี้เขามีแหมเยอะแยะเลยแล้วก็บริเวณงานก็ยัง มีการแสดงแหมนะเจ้านอกจากแสงเสียงสลากย้อมเราก็จะมีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมซึ่งแสดงโดยน้องๆกลุ่มเยาวชนในจังหวัดลำพูนซึ่งแต่ละคนนี่เป็นจิตอาสามาด้วยใจนะเจ้านางรำตัวน้อยๆของเฮาวันนี้นะเจ้าเปิ้นเอาเฮงมาฮอมบุญวันนี้เปิ้นจะมีการแสดงชุดไหนพ่องก็ต้องมากันช่วยกันมาติดตามมารอดูกันหน้าบริเวณอ่าลานหน้าเจดีย์ตรงพระธาตุเจ้าหริภุญชัยนี่นะเจ้า
ตอนนี้ก็อยู่ในบริเวณงาน อันนี้บ่าวสนกับพามาชมเบิงนะครับ ไฟดับ เนี่ยการแสดง ประมาณหนึ่งทุ่ม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับผม บ่าวสนก็เก็บภาพบรรยากาศให้ ถ้าเข้ามาก็ ฝาก กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นต้นสลากย้อมที่ ใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวบ่าวสนจะพาเดินดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูการแสดงอีกรอบหนึ่ง อันนี้ฝั่ง ตะวันตกของวิหารนะครับ
มัจจุราชตน บอกไว้แม่เอาพ่อแม่ พรากจากเมืองคน ตะโกนเคย เคยพบเคย พ่อแม่พี่น้องเลี้ยงดูลูก พญามัจจุราชลากไปคนละหลาย แต่ก่อนเคยพบอยู่ตกมง บนฟ้าคะนองเดือนเมษา
เดี๋ยวบ่าวสนทำ ทำบุญปีเกิดนะครับ
ตึงบ่อดตายพ่อแม่เลี้ยงจนได้ หากินตื้อมา หาปลาตัวใหญ่ เซาะผักเซาะไม้เลี้ยงลูกตึงวัน เพื่อลูกจะได้ดีมีงานมีการ จะแปลงเฮือนงาม พ่อแม่
สาธุ
พ่อแม่มาตาย
ทำร่วมทำบุญครับ
มาหันต้นไม้หล่นได้สอยสอย มาคือคอยหาพ่อแม่เฒ่า ลูกหลานที่ไป น้ำตาอาบหน้า บ่มี
ต้นฉลากย้อมฝั่งตะวันตกของวัดนะครับ
หากพ่อแม่เฒ่าลูกจึงดี
ก็คือพระธาตุ
พอกอยหากพ่อแม่
หริภุญชัย
เจ้ายังมาง่อมเหงาจากลูกไป
พ่อตาก่อนที่บุญที่หลัง พักแรกพักก่อนพักเต็มพักโต แม่ลูกแม่ฝาง
ก็เดินไปดูกันครับว่า ตอนนี้เขาแสดงกันหรือยัง
โรงงานเราเองโรงงานเราเองนะคะ ตัวเดียวห้าสิบบาท ห้าตัวสองร้อย อ้าว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทั้งแจกทั้งแถมเลยวันนี้ อ้าวทำบุญไม่เป็นไรทำบุญบอกมาเลยไม่เป็นไร จะเอาเท่าไหร่บอกมา วันนี้ ตัวเดียวห้าสิบ ห้าตัวสองร้อยโปโลสามตัวสองร้อย โรงงานเรามาเองเลย เอาทำบุญร่วมกันได้เสื้อใส่ด้วยนะคะ ทำบุญร่วมกันห้าสิบบาทได้เสื้อใส่หนึ่งตัวถ้าทำบุญสองร้อยได้ห้าห้าตัวนะคะ
อันนี้คือ ฉลากย้อมรางวัลที่หนึ่ง เอาลงไลฟ์ก่อนนะครับ